เธอนั้นเป็นลูกสาวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจแรง เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วหลงไหลอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักล้อเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนแต่ตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวได้รู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอเป็นทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เที่ยวเลี้ยวลอกได้ไหม เรารักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอเป็นทั้งกายขอแค่แค่เธอมารักกัน ฉันยอมให้ทั้งอำเภอ
สวัสดีค่ะ
รักจริงด้วยแม่มาข้อแต่รักฟังหล่อเดี๋ยวบอกจริงพี่บ่าวยังโสดยังซิงอาจจะดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอายเที่ยวคุยชัดเป็นว่าชัดไลน์ให้เธออธิบายผมจะได้ชัดเจนและเศร้า
สวัสดีค่ะ มากันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ มากันหรือยังคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ สวัสดีค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ พอดีว่า เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ แหม่มไปทำธุระนะคะ ก็เลยไลฟ์สดไม่ทันนะคะ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เข้ามาแล้วกดทักทายนะคะ กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แหม่มด้วยนะคะ จากประสบการณ์จริงนะคะ ที่แหม่มทำจริงนะคะ วันนี้เราจะมาปรับจิตเทรนจิตไปด้วยกันนะคะปรับจิตเทรนจิต ยี่สิบเอ็ด วันไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ กับ สาม เคล็ดลับนะคะ สาม เคล็ดลับนะคะ ในการสร้างปาฏิหาริย์นะคะ ในการสร้างปาฏิหาริย์ของชีวิต ใครที่ติดลบนะคะ หรือมีปัญหาด้านการเงินติดติดขัดขัดนะคะ ก็เชิญเข้ามาฟังไลฟ์นี้นะคะ อ่าโอเคนะคะ แหม่มก็จะไปเลยนะคะ มาแบบระยะเวลาสั้นๆนะคะ อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะ แหม่มรายงานตัวก่อนนะคะ แหม่มนะคะ เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแนะนำนะคะสามเคล็ดลับนะคะในการเทรนนะคะในการแบบที่จะสามารถนะคะเสกสร้างนะคะทำให้ชีวิตพลิกนะคะในสามเคล็ดลับนะคะที่แหม่มทำนะคะอ่าที่แหม่มทำนะคะที่แหม่มทำนะคะจากคนที่แบบว่านะคะ ติดหนี้บัตรเครดิตนะคะติดหนี้บัตรเครดิตประมาณ สองแสนห้าหมื่น ใบนะคะเออแล้วก็แหม่มก็เลยเจอนะคะทางรอดนะคะที่แหม่มทำนะคะทางรอดนะคะทางรอดนะคะสามวิธีนะคะในการทำบุญนะคะของแหม่มเนาะอันนี้แหม่มมาส่งต่อนะคะให้กับทุกคนสำหรับที่นะคะสำหรับที่สำหรับท่านไหนนะคะที่แบบว่า มีปัญหาด้านการเงินนะคะติดติดขัดขัดอันนี้ประสบการณ์จริงของแหม่มนะคะเคล็ดคือเคล็ดลับในการทำบุญนะคะเคล็ดลับสามเคล็ดลับที่จะสามารถเสกสร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิตได้นะคะทำให้เรานะคะแบบคือชีวิตพลิกแบบเราปาฏิหาริย์แล้วก็แล้วแต่บุญนะคะของคนที่ทำมานะคะเออสำหรับใครนะคะที่อ่าชีวิตติดขัดเรื่องเรื่องการเงินคือตอนนี้สภาวะทุกคนนะคะติดขัดเรื่องการเงินอยู่แล้วเนาะเพราะว่าโควิดนะคะทำให้เรานะคะไม่สามารถนะคะทำอ่าทำมาหากินได้ในช่วงนี้เนาะแล้วก็บางแบบว่าบางบริษัทเขาก็ปิดตัวไปนะคะแล้วก็มีการลดเงินนะคะพนักงานของพนักงานนะคะเออนะเดี๋ยวมาฟังสวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีค่ะนะคะเออสวัสดีนะคะ กับสามเคล็ดลับนะคะอาจจะมีเสียงลูกแทรกแบบก็ขออภัยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะอ่าเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะพี่ดาวเดี๋ยวค่อยมาย้อนก็ได้ฝากกดแชร์ให้น้องแหม่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะคิดถึงมากเลยขอบคุณค่ะพี่ดาวค่ะเดี๋ยวค่อยมาย้อนฟัง จบไลฟ์พี่ไลฟ์ต่อโอเคค่ะได้ค่ะพี่ดาวเดี๋ยวไปกดไลค์กดแชร์ให้นะคะเดี๋ยวไปเรียนต่อกับพี่ดาวนะคะอ่ะตอนนี้ก็นะคะทุกคนเข้ามาแล้วนะคะก็มาเรียนนะคะเรียนนะคะสามเคล็ดลับนะคะที่แหม่มนะคะทำจริงแล้วก็ได้ผลจริงนะคะทำจริงย้ำว่าทำจริงและได้ผลจริงนะคะทุกคนนะคะที่ปลดล็อกหรือว่าสามารถเอาไปส่งต่อใช้กับชีวิตตัวเองได้นะคะกับสามเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตพลิกผันที่ทำให้ชีวิตที่อ่าไม่มีไม่เจอทางออกกับมีทางออกไม่ว่าทำอะไรก็สำเร็จนะคะเคล็ดลับง่ายๆขอบคุณค่ะพี่ดาวเจ็ดแชร์อู้สุดยอดนะคะแหม่มก็ขอให้พี่ดาวนะคะอ่าเฮงเฮงรวยรวยนะคะเป็นอภิมหาเศรษฐีขาขึ้นตลอดการไม่ว่ามือมหัศจรรย์นะคะคู่นี้มือวิเศษของพี่ดาวสองคู่จะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองดาวดังปาฏิหาริย์นะคะพี่ดาวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะนะคะและเข้าเนื้อหานะคะหนึ่งเคล็ดลับแรกนะคะที่แหม่มทำ ที่แหม่มทำนะคะในวันที่แหม่มนะคะมีหนี้งวดรถ ในวันที่แหม่มนะคะมีบัตรเครดิตห้าใบนะคะเป็นหนี้บัตรเครดิตห้าใบนะคะและมีหนี้งวดรถนะคะค้างอยู่ประมาณสี่งวดนะคะสิ่งที่แหม่มนะคะทำนะคะอ่ะสามเคล็ดลับนะคะคือปกตินะคะคือปกติแหม่มก็เป็นคนทำบุญ ทำทานนะคะเป็นคนทำบุญสวดมนต์นะคะอยู่แล้วนะคะอรหังสัมมาอาราธนาศีลอยู่แล้วนะคะ แต่แหม่มได้ไปดูนะคะคลิปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเออของหลวงพ่อฤาษีลิงลิงดำหลายคนอาจจะรู้จักท่านนะคะเออแล้วก็แหม่มได้ยินนะคะ ว่าถ้าเราอยากมีโชคลาภเอาง่ายๆคือแหม่มไม่ได้ชวนคนเล่นหวยหรือซื้อหวยเนาะคือแบบว่าคำว่าโชคลาภนี่ก็คือทุกสรรพสิ่งอย่างคือเป็นโชคเป็นลาภเป็นสิ่งที่ดีจะเข้ามาหาเรานะคะไม่ว่าเราจะค้าขายอะไรทำกิจการอะไรนะคะจากที่มันจะติดติดขัดขัดมันกลับดันพุ่งทะยานนะคะแบบไม่รู้ตัวนะคะเพราะว่าแหม่มทำสามเคล็ดลับนี้โดยเคล็ดลับแรกนะคะแหม่มได้มาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำไป search ใน Google ก็ได้นะคะเออและแหม่มคือไว้คือพี่ชายแหม่มบวชก็เลยส่งคลิปนี้มาให้นะคะเออแต่ว่าแหม่มทำก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเออก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแหม่มไม่รู้ไงว่าอ๋อไม่น่าล่ะเราทำสวัสดีค่ะพี่ชิโร่เราทำเคล็ดลับนี้นี่เองอ่ะถึงทำให้เราแบบว่ารอดเออถึงทำให้เรามีเงินนะคะสามารถปิดบัตรเครดิตได้นะคะอ่าก็จากการทำบุญนี่แหละค่ะอันนี้คือช่องความเชื่อนะคะใครไม่เชื่อก็กดออกไปนะคะใครเชื่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะอ่ะคือนะคะการทำบุญนะคะเคล็ดลับแรกของแหม่มนะคะเอ่อที่แหม่มได้มานะคะคืออ่ะอันนี้คือเป็นเทคนิคเลยนะเป็นเทคนิคแบบแล้วแต่ความเชื่อนะคะเวลาใส่บาตร เวลาใส่บาตรนะคะให้เราใส่แบบว่าเวลาเราทำบุญหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วอันนี้แบบมาย้ำนะคะเวลาเราทำบุญนะคะเราทำแบบใส่บาตรที่เป็นเส้น เหมือนขนมจีนผัดหมี่นะคะหรือว่ามาม่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะเราเชื่อว่านะคะการที่อ่าทำบุญด้วยเส้นนะคะก็คือแบบเส้นไงจะลื่นไหลแล้วก็แบบคือเป็นอาเจริญรุ่งเรืองนะคะทำอะไรก็แบบราบรื่นนะคะคือทำบุญด้วยเส้นนะคะอ่าทำบุญด้วยเส้นนะคะอันแรกทำบุญด้วยเส้นนะคะและก็เติมนะคะเติมนะคะอ่าเติมด้วยหนึ่งอย่างนะคะในการที่เราทำอันนี้คือเคล็ดลับการทำบุญนะคะถวายอาหารแบบก็จะไม่ได้ใส่ข้าวใส่อะไรนะถ้าสมมุติว่าแหม่มอยากอธิษฐานจิตอ่าแล้วก็อยากได้เห็นผลเร็วนะคะแหม่มก็จะทำบุญด้วยเส้นแหม่มก็จะใส่บาตรด้วยมาม่านะคะด้วยมาม่าและอ่าในระหว่างที่เราใส่มาม่าก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เรา ขาดไม่ได้คือเข็มกับด้าย อ่ะเข็มกับด้ายและก็ยาทันใจ เออนะคะเข็มกับด้ายแล้วก็ยาทันใจคำว่าคือทำไมเราถึงแบบว่าถวายแบบยาทันใจคือยาทันใจอ่ะซองละสิบบาทนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบุญกุศลที่เราทำจะได้ทันใจไงอ๋ออันนี้เป็นกุศโลบายนะคะที่หลวงพ่อฤาษีลิงลำดิงดำท่านพูดไว้นะคะซึ่งแหม่มก็เคยทำนะคะเออแหม่มก็เคยทำและมันได้ผลจริงนะคะเออได้ผลจริงตอนที่แหม่ม ตอนที่แหม่มถวายนะคะคือก็ทำติดต่อกันนะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วเราอธิษฐานจิตเบิกทรัพย์นะคะเออนะคะตัวนี้คือได้นะคะทำให้แหม่มถูกหวยอันนี้ไม่ไม่อยากพูดไม่อยากให้คนแบบเล่นหวยแต่ตอนนี้ด้วยสภาวะนี้ทุกคนยังไม่มีทางออกสิ่งเดียวนะคะที่จะทำให้ทุกคนอยู่รอดได้ก็คือความหวังอ่ะ กลับไปนะคะถ้าสมมติว่าใครมีทรัพย์มากก็ ใส่บาตรนะคะการใส่บาตรหรือการทำบุญนะคะตัวนี้คือแนะนำให้ใส่พระเดินนะคะไม่ใช่พระนั่งนะคะพระเดินบิณฑบาตนะคะเราใส่เพราะว่าจะทำให้แบบว่าโชคลาภมันไหลลื่นอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้คือช่องความเชื่อไม่ต้องเชื่อแหม่มนะคะไม่ต้องเชื่อแหม่มนะคะให้คุณไปลองทำดูเนาะเออให้คุณไปลองทำดูไม่ต้องเชื่อนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับหนึ่งเคล็ดลับแรกนะคะในการใส่บาตร เคล็ดลับง่ายๆจากที่เราเคยใส่ข้าวใส่ไข่ต้มนะคะลองเปลี่ยนมาเป็นอาหารเส้นค่ะเป็นมาม่าเป็นขนมจีนหรือเป็นแบบผัดหมี่อะไรก็ได้นะคะถุงหนึ่งนะคะคือแบบไม่ต้องใส่เยอะใส่วันละองค์วันละถุงสองถุงวันละองค์สององค์ก็ได้นะคะใส่แบบพระที่เดินบิณฑบาตนะคะเพราะว่าอ่าตัวนี้จะทำให้แบบว่าธุรกิจการงานเราราบรื่นนะคะคล่องตัวนะคะไม่ใช่พระนั่งเนาะเออแต่ว่าทำบุญกับที่วัดนะคะไปที่วัดไปอาอาหารเช้าอะไรประมาณนี้เนาะตักบาตรเช้าที่วัดก็ได้นะคะแต่ถ้าเราอยากได้เร็วขึ้นเป็นการเร่งบุญให้เร็วขึ้นนะคะก็คือใส่บาตรพระที่มาบิณฑบาตหน้าบ้านหรือที่ไหนก็ได้เป็นพระเดินบิณฑบาตนะคะอันนี้หนึ่งเคล็ดลับ อ่ะไปทำไม่ต้องเชื่อนะคะแล้วก็ใส่มาม่าใส่แบบที่เป็นเส้นอันไหนก็ได้ไม่ได้ว่านะคะว่าให้ใส่ตัวไหนสองนะคะก็เป็นการเร่งนะคะผลลัพธ์นะคะในการทำบุญให้เร็วทันใจนะคะก็ซื้อยาทันใจนะคะซื้อยาทันใจนะคะมานะคะอ่ะมาใส่บาตรนะคะตัวเนี้ยนะคะเออก็อาจจะได้ยินเสียงแทรกเล็กน้อยนะคะต้องขออภัยนะคะเพราะว่าอยู่บ้านหลายคนนะคะก็มีลูกด้วยนะคะอ่า
สรุปว่า ขายของหรือ ขายของหรือทำบุญกัน
อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะขออภัยรอบหน้านะคะจะไม่มีเสียงรบกวนนะคะจะมีแค่เสียงลูกเนาะอันนี้คือหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่แหม่มอยากมาแบ่งปันด้วยหัวใจดวงนี้อยากให้ทุกคนรอดจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนรอดจริงๆนะคะเออนะคะสำหรับท่านไหนที่มีธุรกิจค้าขายฝืดเคืองนะคะลองไปทำดูนะคะลองไปทำดูนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่บุญกุศลที่คุณสะสมมานะคะว่าคุณจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่นะคะสิ่งเดียวนะคะที่คุณจำว่าการทุกการลงมือทำของคนเราไม่เคยสูญเปล่า ทุกการลงมือทำของเราไม่เคยสูญเปล่านะคะอ่ะ โอเคนะคะแล้วก็เคล็ดลับอันที่สองนะคะเคล็ดลับอันที่สองตัวเนี้ยคือเป็นการนะคะสวดมนต์ภาวนานะคะการสวดมนต์ภาวนาสวดมนต์ภาวนาทุกคนสามารถทำได้นะคะไม่ไม่แบบคือไม่เยอะนะคะแค่สวดมนต์ภาวนานะคะสำหรับใครที่สวดมนต์อยู่แล้วแหม่มอยากให้เพิ่มพระคาถารัตนสูตรแล้วก็กลิกละนียเมตตาสูตร แล้วก็พระคาถาเงินล้านวันละเก้าจบ จากที่คุณนะคะติดขัด อยู่แล้ว มันจะช่วยได้นะคะจะช่วยได้จริงๆนะคะลองสวดดูนะคะสวดดูนะคะเพราะว่าบทกัลนียะเมตตาสูตรนะคะประเทศอินเดียหรือประเทศอะไรนี่แหละนะคะพระอาจารย์นะคะเล่าให้แหม่มฟังว่าคืออยู่คือประเทศเขานะคะเขาสวดบทนี้ไปพรมน้ำมนต์ทั่วประเทศนะคะมีประเทศหนึ่งแหม่มจำไม่ได้ประเทศเขาเจริญรุ่งเรืองมาก เอออันนี้มันเป็นตำนานนะคะลองไปทำดูนะคะไม่ต้องเชื่อแหม่มนะคะเสียเวลาสักห้านาทีสิบนาทีเพื่อนั่งสวดมนต์นะคะตอนนี้เนาะสิ่งที่เราจะทำได้นะคะก็คือ ต้องสร้างกุศล ต้องรักษาใจบางคนแบบว่าหงุดหงิดนู่นนี่แบบเยอะมากนะคะ ไม่สามารถรักษาสภาวะใจได้นะคะหนึ่งนะคะไปสวดมนต์ซะเออสวดมนต์แหม่มสวดบทนะคะกะระนียะเมตตาสูตรนะคะอ่าแล้วก็พระคาถาเงินล้านนะคะและ อีกหนึ่งพระคาถานะคะอ่าอีกหนึ่งพระพระคาถาก็คืออ่าพระคาถาอ่าแบบจำชื่อขออภัยจำชื่อไม่ได้นะคะแหม่มแชร์อยู่ในเพจมีอยู่นะคะอยู่ในเพจมีอยู่นะคะเพราะว่าแหม่มสวดประจำทุกวัน อ่าถ้าไม่ทุกวันนะคะคือปกติเราสวดเก้าจบใช่ไหมถ้าไม่ทุกวันแหม่มก็จะเป็นห้าสิบเก้า เออแหม่มก็จะเป็นห้าสิบเก้าก็คือเป็นการอัดบุญเร่งบารมีนะคะแล้วก็ทดแทนทบนะคะอ่าในการสร้างกุศลนะคะแล้วก็ทำให้สภาวะดวงจิตเรามันนิ่งใจเรามันนิ่งมันก็ไม่กลัวอ่าไม่กลัว ว่า อะไรจะเข้ามาก็ตามไม่ว่าจะเป็นอ่าโรคร้ายข่าวสารไม่ดีคือ ดวงจิตหรือว่าใจเราก็สามารถปรับจูนได้นะคะตั้งรับได้นะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมย้อนนะคะแหม่มมาข้อที่สองแล้วนะคะในการสวดมนต์ตั้งกุศลตัวนี้จะช่วยเร่งบุญนะคะทำให้การค้าขายของเราราบรื่นการใช้ชีวิตของเราราบรื่นนะคะเออย้ำว่าทุกการลงมือทำของคนเราไม่เคยสูญเปล่านะคะทุกการลงมือทำของคนเราไม่เคยสูญเปล่าดุจดังเช่นการสะสมบุญการสะสมบุญก็เหมือนกับการฝากเงินในบัญชีธนาคารนะคะการสะสมบุญก็เหมือนกับการฝากเงินในบัญชีธนาคารนะคะเราฝากเงินทีละนิดอะถ้าสมมุติว่าเราฝากเงินวันละสิบบาทนะคะเดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เนาะเหมือนกับการสร้างบุญสร้างกุศลทุกการลงมือทำของเราไม่สูญเปล่านะคะทุกการลงมือทำของเราไม่สูญเปล่านะคะสิ่งนี้นะคะแหม่มทำมานะคะทำให้แหม่มนะคะ โปะหนี้งวดรถนะคะคือคำคือแบบคือหมดหนี้ภายในระยะเวลาปีหนึ่งแบบง่ายๆสบายๆนะคะของแหม่มเนาะปิดสามารถปิดบัตรเครดิตได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็ซื้อรถเงินสดให้พ่อนะคะ สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะไปติดตามที่หน้าเฟซแหม่มก็ได้เนาะแหม่มอยากให้ทุกคนรอดนะคะ อ่ะลองทำดูนะคะแล้วก็ เคล็ดลับนะคะที่สามคืออันนี้คือเรื่องบุญนะคะเรื่องการทำบุญเคล็ดลับที่สามนะคะก็คือการปล่อยปลาเออปล่อยปลานะคะแนะนำนะคะให้ปล่อยปลาดุก ให้ปล่อยปลาดุกห้าตัวปลาช่อนเก้าตัว เออในครั้งแรกที่คุณจะปล่อยปลานะคะ ในครั้งแรกที่คุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต คุณลองไปปล่อยนะคะปลาดุกนะคะคืออ่าในตำรานะคะก็จะเป็นแบบว่าปลามงคลนะคะอาจแบบว่าคือคนที่แบบว่าธุรกิจโชคลาภนะคะปลาดุกกับปลาช่อนนี้คือได้จริงๆนะคะไปปล่อยนะคะไม่ต้องเชื่อไปปล่อยเลยโลละไม่กี่บาทนะคะปลาดุกห้าตัวปลาช่อนเก้าตัวถ้าอีสานกับปลาคอเก้าตัวเนาะแม่เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเออก็เป็นคนอีสานนะคะแล้วก็เชื่อเรื่องบุญนะคะช่องนี้คือช่องความเชื่อนะคะอันนี้คือข้อที่สามนะคะในการทำบุญปล่อยปลาถ้าคนไหนไม่เคยปล่อยนะคะปล่อยเนี้ยจะทำให้มีโชคมีลาภนะคะโชคลาภเนี่ยไม่ใช่ว่าถูกหวยนะคะคุณขาธุรกิจคุณอาจจะดีขึ้นอาจจะมีมือที่สามนะคะเข้ามาช่วยเหลือคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวจากที่คุณขายติดๆขัดๆนะคะคุณอาจจะทำธุรกิจหรือค้าขายราบรื่นก็ได้คุณอาจจะมีชีวิตที่มีความสุขจากคุณที่เป็นคนหงุดหงิดอารมณ์อารมณ์ร้ายปี๊ดปั๊สอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบว่าใจเย็นขึ้นนะคะอันนี้ไปทำนะคะไปทำนะคะเลขห้ากับเลขเก้าเป็นเลขมหามงคลนะคะด้วยความเชื่อของแหม่มนะคะเป็นเลขที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะมันจะลื่นไหล แล้วก็ทำให้คุณไม่อดตายค่ะเลขห้ากับเลขเลขเก้าเป็นเลขมหามงคลเลขชั้นสูงเลขห้าก็รอห้านะคะเลขเก้าก็รอเก้านะคะเออนะคะแล้วก็ในตำรามันก็จะมีศาสตร์ตัวเลขอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้ไปลองปล่อยดูนะคะปล่อยปลาดุกนะคะห้าตัวครั้งแรกในการที่คุณจะทำบุญนะคะคุณก็อ่ะคุณตั้งใจและสวัสดีค่ะ คุณเอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยได้ปล่อยปลาเลยค่ะจะต้องทำมั่งแล้วค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะแหม่มอยากแนะนำนะคะการปล่อยปลานะคะก็คือเป็นการไถ่ชีวิตสวัสดีค่ะน้องดาวขอบคุณมากค่ะขออานิสงส์ผลบุญในการแชร์เนี้ยนะคะให้น้องดาวนะคะมีชีวิตที่ราบรื่นมีความสุขมีดวงจิตที่ใสสว่างสะอาดสงบสุขนะคะทำไมแหม่มถึงอวยพรให้มีดวงจิตที่ใสสว่างสะอาดสงบเพราะว่าถ้าคุณได้ดวงจิตดวงนี้แล้วทุกสรรพสิ่งอย่างนะคะจะทำให้คุณราบรื่นหมดเลยนะคะและแบบคือเอาง่ายๆว่าเราสุขในดวงจิตเราทำอะไรเราก็จะไม่มีคำว่าทุกข์เราจะมีแต่ความสุขและถ้าสมมุติว่าเรามีความสุขเราจะเกิดปัญญาปัญญาจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจูนมาหาเรามาหาทำให้เรามีช่องทางนะคะอันนี้ไปทำกันเหมือนแบบน้องดาวขอบคุณมากพี่ก็รักน้องดาวมากนะคะขอบคุณจริงๆอันนี้พี่อยากมาแบ่งปันด้วยดวงจิตดวงนี้เออถามว่าพี่รอดไหมคือพี่ก็อุดมสมบูรณ์แบบคือแหม่มนะก็อุดมสมบูรณ์มีแบบมีของแหม่มอ่ะคือไม่ได้ถึงจะไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นแต่เราก็พอตัวของเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็อยากมาแบ่งปันในส่วนที่แหม่มสามารถจะแบ่งปันให้ผู้คนได้นะคะอันนี้คือเคล็ดลับที่สามทำไมเราถึงปล่อยชีวิตคนอื่นอันนี้เป็นชีวิตคนอื่นนะคะอานิสงส์เนี้ยคือแบบเราอ่ะมีชีวิตที่อิสรภาพนะคะเราจึงสามารถปล่อยชีวิตคนอื่นให้มีอิสรภาพอิสรภาพนะคะและ เขาคนนั้นก็จะได้อนุโมทนาบุญคือปลาเหมือนที่เราปล่อยไปเขาก็จะอนุโมทนาบุญให้เรามีอิสรภาพมากยิ่งขึ้นนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสร้างบารมีและอย่าลืมไปย้อนฟังไลค์นะคะตัวนี้เป็นเคล็ดลับที่สามนะคะที่แหม่มให้นะคะก็คือการปล่อยนะคะเราจะปล่อยปลาตัวไหนก็ได้แต่ถ้าคุณเจอวิกฤตจริงๆให้คุณไปทำตามแหม่มสามขั้นตอนนะคะไปทำตามเรื่อยๆนะคะแล้วก็สวดมนต์ประจำทำเนืองๆต่อเนื่องนะคะแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ เออแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์นะคะ คือตอนนี้คนเรานะคะต้องใช้บุญนำทาง บุญเท่านั้นนะคะที่จะทำให้เรารอดนะคะ แล้วก็เคล็ดลับสามอย่างเนี้ยแหม่มกลั่นกรองมาจาก ที่แหม่มทำแล้วอ่ะชีวิตมันดีมันราบรื่นมันสำเร็จในแบบของแหม่ม
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนตอนนี้นะคะพี่ปุ๊กอยู่กับน้องเบลและบูบี้ค่ะ วันนี้เราจะมาอุ้ยตกใจหมดเลย
อยากให้ทุกคนทำจริงๆนะคะ คือแบบ
วันนี้เราจะมาฟังเรื่องผีเรื่องอะไรกันต่อ
ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีลูกนั่งข้างๆนะคะ
คะ น้องเบลเห็นว่าวันนี้นะคะจะมีเรื่อง
แล้วก็เปิดนะคะ เอ่อเปิดแบบว่าโทรศัพท์แข่งกันเนาะ
ผีกุมาร
ได้ยินสวัสดีค่ะพี่นอมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
กระสือ
อันนี้แหม่มอยากมาแบ่งปันนะคะ
อ๋อใช่ใช่พี่ปุ๊กเห็นแล้วมีวันนี้นะคะจะมีผีกุมารทองกับผีกระสือ
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ
เอาละค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปฟังเรื่องผีกันเถอะ
อ่าแล้วก็ให้อีกหนึ่งคีย์นะคะหนึ่งเคล็ดลับ อันนี้เคล็ดลับการทำบุญสามเคล็ดลับนะคะ ไปย้อนแชร์เนาะไปเอ๋ไปย้อนฟังดูนะคะค่ะค่ะ
ไหนไหนอะน้องเบล
แล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ให้คุณนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรามี
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ขอบคุณร่างกายเออ
ณวัน
พยายามเคลียร์ใจนะคะเคลียร์ใจเปิดตัวเอง
ในบ้านหลังหนึ่งวันที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ โจรกระจอกคนหนึ่ง
เปิดตัวเองนะคะทุกอนุโมเซลล์เพื่อให้ตัวเองฝึกฝนและพัฒนา
กำลังพยายามจะปล้นบ้าน ทางโล่งเลยบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เลยเนี่ย
ตัวเองให้อยู่ในด้านดีนะคะตัวนี้
เสร็จโถละข้าจะเอาไปให้หมดเลยไหนดูสิบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง
จะช่วยคุณได้จะทำให้คุณสำเร็จเร็วนะคะด้านดีนะคะ
มีตู้
สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ไม่ดีห้าม
เก้าอี้มีโต๊ะเอ๊ะแล้วข้างบนนั่นอะไรก็ไม่รู้สารอะไรก็ไม่รู้
ห้ามอนุญาตตัวเองนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแหม่มขอฝากไว้แค่นี้นะคะ
โอ้ห้องนั้นมีไฟด้วย ข้าแหละจะไปปล้นของนั้นใส่ห้องนั้น
อย่าลืมติดตามนะคะไลฟ์หน้า เดี๋ยวแหม่มจะมาแบ่งนะคะ
เฮ้ยโดนล็อก
คือแหม่มจะตั้งใจว่าจะมา
ข้าเปิดไม่ได้เลย
ยี่สิบเอ็ดวัน
จะทำยังไงดีวะเนี่ย
วันนี้คือวันแรก
ไปเอาของในห้องนี้ไปแทนก็ได้โคตรเซ็ง
เราจะมาเปลี่ยนชีวิตไปพร้อมๆกันแบบ
จังเลยเนี่ย
พุ่งทะยานนะคะ
ใครใครอยู่แถวนี้
เออเปลี่ยนชีวิตไปพร้อมๆกันแบบพุ่งทะยานนะคะวันนี้
ไม่มี นะเอ๊ะห้องอะไรวะ
มาให้สิ่งที่ล้ำค่านะคะไว้เป็นมรดกให้กับตัวเรานะคะ
ได้ยินเสียงอยู่แบบ ใครอะมีคนอยู่เหรอ
ถึงมันจะไม่มีมูลค่ามากและแหม่มเชื่อว่าทุกคนที่ได้ทำ
ใส่จะไม่ เราตาฝาดไปเอง
ทุกคนที่ได้ทำตามแหม่มนะคะ
เฮ้ วัน
คุณจะมีผลลัพธ์มากกว่าแหม่มด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าต้นทุนบุญแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เออ
ตายซะ โจรกระจอก
นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วนะคะ
กุมารทองเหรอ
แล้วก็ขอส่งด้วยเพลงแดนซ์แล้วกันนะคะ
มันหายไปไหนแล้ว
ขอส่งด้วยเพลงแดนซ์นะคะ เพราะว่าเราจะไม่เครียดกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมานะคะ ปิดไลฟ์แล้ว อย่าลืมไปย้อนนะคะ
อยู่ตรงไหน
ดีมากนะคะ เป็นแบบว่าไลฟ์ที่ดีมากนะคะ ที่แบบว่าสามารถทำให้ชีวิตเราพลิก แบบ แบบว่าคือแบบ พลิกแบบรวดเร็วนะคะ เออ แล้วก็อ่าเราจะอยู่ด้วยกันนะคะ ทุกวันแหม่มสัญญาว่าแหม่มจะมาไลฟ์เพื่อเปลี่ยนชีวิต
ก็ตาย
ทุกคนไปพร้อมๆกับแหม่ม
นี่ต้อง
เปลี่ยนชีวิตแบบพุ่งทะยานแบบปาฏิหาริย์นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณน้องดาวขอบคุณพี่ดาวนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณต้องไปทำไลฟ์นี้มาเพื่อคุณนะคะมาเพื่อตอกย้ำนะคะว่าให้คุณทำนะคะให้คุณทำนะคะเออแล้วก็ถ้าใครอยากได้เคล็ดลับนะคะการปล่อยปลาชนิดไหนที่จะทำให้แบบว่าอ่าเราแบบว่าไปได้เร็วนะคะหรือว่าการทำบุญหรือการอธิษฐานจิตเบิกทรัพย์อะไรก็ทักแหม่มมานะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะแหม่มไปแล้วสวัสดีค่ะ
จะมีของผีนะคะ